โจทย์แรกของพวกคุณทั้งสองทีม คุณต้อง battle กันตัวต่อตัว
ถูกใจครับดวลกับทีมตรงข้ามตัวต่อตัวแล้วก็วัดกันไปเลย
ในโจทย์อาหารของกรรมการแต่ละคน
เราก็มองหน้า head chef แต่ละท่านแล้วก็คิดเราจะเอาอะไรดีวะในเมื่อสี่อันเราทำได้หมด
ไม่ว่าใครจะลงต้องชนะเข้าใจไหม
สำหรับอาหารไทยร่วมสมัยขอทีมละหนึ่งคนค่ะ ตัดสินใจกันเอง
เชฟแอมยกก่อนพี่แอมยกก่อนนะ
เชฟแอมยกก่อนให้เชฟแอม
สีแดงแอมและสีน้ำเงินพริกเผ็ด
ตัวเราชอบทำอาหารไทยแน่นอนเราอยากลองแข่งขันกับโจทย์นี้ก่อนเลย
ประสบการณ์เราก็เยอะกว่าไม่คิดว่าจะแพ้ได้เลยค่ะ
แล้วแบบ Modern Western Cuisine ยกมือขึ้น
ยกมือคนแรกเลยเพื่อนๆเขาก็หลบให้ให้ให้เราได้ลองทำ
ผู้หญิงใครครับ
เคยอีกแล้วจ้า
ส่งมาหนึ่งคนใครกันแน่ครับ
แต่เราก็มั่นใจเหมือนกัน
เลือกมาหนึ่งคน
มั่นใจไหมว่าได้ก็มั่นใจเราอ่ะก็ไฟเพื่อที่เราจะได้ใช่ป่ะเฮ้ยเราอยากทำอันนี้อ่ะ
เอาเลยเป่ายิงฉุบหนึ่งสองสาม
นี่สู้กันด้วยเป่ายิงฉุบอะ สู้ด้วยเหตุผลครับ
เราก็มั่นใจค่ะใบตองก็มั่นใจค่ะว่าตัวเองทำ Modern Western ได้และได้ดีด้วย
งั้นใครครับ
ใบตองค่ะ
ใบตอง
ไม่ได้เป็นแม่พระค่ะแต่รู้ว่ามัน limit ความสามารถเขาก็ให้เขาไป
ฝั่งทีมสีน้ำเงินแล้วครับ
บิวครับ
คุณทั้งสองคนจะต้อง battle กันในหมวดอาหาร Modern Western Cuisine
ไม่ได้ยอมง่ายค่ะเพราะว่ายกสี่อันก็ได้สี่อันหมดเพราะบางคนชีวิตเขาอาจจะได้แค่หนึ่งอันก็ได้เขาก็ต้องแย่งเอาอันนั้นแล้วก็โอเคปล่อย
ยังไม่จบแค่นี้ครับอาหารตะวันตกดั้งเดิมมา
เก่งครับ
ยุโรปอะลูกจันทร์
ลูกจันทร์เอาตกลงคือใคร
แก้ม
คนไหนครับ
ใครดูพี่แก้มหลายรอบแล้ว
สู้ด้วยเหตุผลนะครับ
แต่ไอเป็นเฟรนช์
อันนี้มันเป็นคลาสสิก
เธอไม่สู้เหรอครับเมื่อกี้ยอมไปแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้ยอมอีกเหรอ
ไม่ยอมเราบอกว่าไม่ยอมเพราะเราเห็นว่าเป็นเชฟเก่งอยู่เราจะแข่งกับเชฟเก่ง
ตกลงคือใคร
เคอค่ะ
เคอนะครับ
เขายกมาสามรอบนะคะก็เลยเออให้เขาแล้วกัน
สีน้ำเงินคือเก่งครับ traditional Western cuisine นะครับ
ตำแหน่งเขาคือ Executive Chef เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละจะเด็ดตัวพ่อของผู้ชายมาให้ดู
Haley Konya, H Group.